เออไป โอ้โหน้ำลึกมากเลยครับโอ้โห น้ำโคตรลึกเลย น้ำลึกมาก น้ำลึกมากขี้เลนครึ่งครึ่งเข่า อันนี้ อันนี้ป้าอ้อยนะครับเจ้าของสวน นี่สวนป้าอ้อย นี่แล้วป้าอ้อยก็เข้าฉากอ้อยด้วยนะ แล้วก็ชี้ป้าอ้อยด้วย ดูดิป้าอ้อยมาเก็บ
หวานไปหมดแต่ทั้งอ้อยทั้งคน
ครับ นี่เห็นไหม ดูดิป้าอ้อยไปเก็บฝรั่งให้ผม bye bye ป้าบายไอ้นายทักทายนะป้าอ้อยโอ้เนี่ยป้าอ้อยไปเก็บฝรั่งให้ผมครับ ดูดิป้าอ้อยก็อยู่ท่ามกลางสวนอ้อยด้วยเนี่ยไปไอ้หนุ่มเฮ้ยชื่ออะไรวะ
ชื่อแซนดี้ครับ
ชื่ออะไรนะ แซนดี้ โอ้ยลูกครึ่งเปล่าวะเนี่ย ไม่ใช่ลูกครึ่งนะ โอ้ยชื่อแซนดี้ด้วย ไปไป ลุยแต่ก็เดินระวังหน่อยนะครับเพราะว่าโอ้โห ลวดนี่ เราเข้าไปเที่ยวในสวนฝรั่ง ป้าอ้อยครับหนองนกไข่ อ่ะเรา เดี๋ยวลุย ไปเลยไปเลยไปเลยเดินนำทางพี่เลย ระวังลวดด้วยนะ โอเคครับนี่คือสวนฝรั่งนะครับหนองนกไข่ ซึ่งโอ้โหฝรั่ง อร่อยมาก ผมมาซื้อหลายรอบแล้ว นี่แซนดี้เขา นำพาเที่ยว ไปลุยเลย let's go โอ้โห สุดยอด โอ้แซนดี้นำหน้าแล้วไป
ผมดูช่องหมอปลานี่
เออไหนอ่ะ
ช่องหมอปลานะผมไม่ดูนะ
อ๋อ
เห็นเขาตีผึ้งนะผมไปไม่เห็นมีผึ้งเลย
เหรอ ผึ้งที่ไหนอ่ะ
หลังวัดครับ
เฮ้ยมึงจะตีหลังวัดมันไม่บ้าบาปเปล่า
ไม่บาปครับตีได้หมดครับ
โอ้โหนี่เพื่อนๆดูดิฝรั่ง โอ้ยดูมีฟักด้วยนะดู ทั้งฟักทั้ง โอ้โห นี่ฝรั่งนะครับ โอ้โหดูดูดู โอ้
ไปต่อ
ฟักไป โอเคครับไปเดินไปเรื่อยๆ ไปเลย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 เดี๋ยวพี่ตามไป แล้วนี่เราจะไปไหนอะสวนมะพร้าวเหรอ
มาหลังสวน
โอ้โห มาครับประจนภัยกันสวน นี่คือสวนไทยแลนด์นะ อยู่ไทยแลนด์
นี่เป็นป่าแล้วครับแล้วก็เดินกลับต่อ
ไป เฮ้ยมึงก็ไปที่ใหม่มึงที่ แล้วมันมีทางไปเปล่าโอ้ยไปไม่ได้แล้วเขาก็กลับว่ะ อานุนหนองนกไข่ครับวัดหนองนกไข่นะ
ใช่
โอเคครับ ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับปึ๊บ
ต่อ